What the What the fuck พูดเพราะๆสิจ๊ะ โอ้โหมีถามว่าชื่ออะไรเหรอแหมแล้วก็เออมีถาม มึ <laughs> งถามกูว่ากูชื่ออะไรใช่ไหมแหมถามพ่อ ไอ้เหี้ยเหมือนกูเหงาไอ้สัสพูดเพราะๆสิจ๊ะโอ้โหคือทางชีวิตมึงพูดได้แค่นี้หรือครัช ไอ้โปรแกรมนี้มึงจี้ว่ะผมฝ่ายเออโปรแกรมนี้แบบเขาไม่ค่อยแบบรับรองคำหยาบนะครับท่านผู้ชมครับซึ่งโปรแกรมนี้นะครับเป็นคนไทยสร้างนะครับท่านผู้ชมครับไอ้เหี้ยพูดไม่หายใจเลยนะครับพูดเพราะๆสิจ๊ะนั่นก็บอกเออได้ได้ได้หาพิมพ์ได้ได้เลยครับ ไอ้ที่พิมพ์ช้าจังวะ เดี๋ยวนี้มันจะตอบว่าอะไร
โหยหาความรักความเมตตา
เอามาเย็บผ้าพอก อะไรวะถามดิว่านายชื่ออะไรเออชื่ออะไรหรอครับซึ่งผมไม่มีอะไรทำเว้ยมาคุยกับโปรแกรมเล่นครับอ่ามาคุยกับโปรแกรมเล่นเลยถ้าเราคุยกับคนจริงๆเนี้ยคือมันน่ากลัวเว้ยเฮีย เพื่อนเฟซกูแต่ละคนแม่งโคตรน่ากลัวเลยณเดชน์คุกิมิยะครับอ๋อณเดชน์ณเดชน์ณเดชน์ใช่ไหมดูหน้าไอ้นี่ดิณเดชน์คุกิมิยะชื่อหน้าแม่งล็อกอะแล้วดูหน้าดิครับท่านผู้ชมครับแหมหน้านี่แบบ แบบยิ้มชิมช่างเลยนะอ่าชุ่มฉ่ำชิมฉ่ำเฮีย หรออ่าน้ำพิมพ์ไปครับเออใครถาม ใครถาม ตะกี้กูตะกี้กูถามแหละแต่ว่าไอพ่อคุณไงถาม มีถามพ่อมีเล่นพ่อคนเลยนะกูถามพ่อมั่งนะครับแม่แล้วถามพ่อ พ่อพ่อมึงตาย ไอ้เหี้ยมึงกูบ้าพ่อมึงตายยังครับแม่ พ่อมึงตาย ดูหน้าตัวดิเหี้ยถามแบบพูดเพราะๆสิจ๊ะ คอวยไม่รู้คำตอบอ่ะสอนหน่อยอ๋อแปลว่า แปลว่าอะไรเหรออ๋อก็แปลว่า มันรู้ป่าวะพูดเพราะๆสิจ๊ะอะไรอ๋ออ๋อครับ What ไอ้ยี่พูดเป็นแค่นี้เหรออ๋ออ่ะนะอีอีโง่จริงๆเชียวอ๋อไอ้เชี่ยมีด่ากูโง่ด้วย มีด่ากูโง่ด้วยโง่พ่อไงแสบ พูดเพราะๆสิจ๊ะโอเคถามก่อนว่าผู้หญิงผู้ชาย นายผู้หญิงหรือผู้ชายเหรอพิมพ์ถูกปะ ไอ้ที่ไหนมึง ต้องต้องต้องเปลี่ยนไปมึงผู้ชายผู้หญิงเหรอ ดูดิตอบว่าอะไรอ่าผมยังไม่รู้เลยว่าเขาเป็นผู้ชายผู้หญิงครับอาจจะเป็นผู้ชายก็เป็นได้นะครับ ตอบสิวะ อ่าคำตอบคืออะไร เป็นอะไรก็ได้ถ้ามึงจะเอาอ๋อ อ๋อ รักพ่อไง รักพ่อใครรักมึงไว้เฮียคุยยังไม่ถึงสองสามแชทเลยสัส ตะกี้ผมหลุดครับผมเลยต้องเข้าโปรแกรมใหม่นะครับท่านผู้ชมครับแหมเหมือนว่าตอนนี้มันพิมพ์ว่าเออว่าไงครับที่รักอ่าที่รักเหรอที่รักพ่องที่รักพ่องเอาไอ้เหี้ยสวัสดีสวัสดีไอ้เหี้ยพูดเพราะๆสิจ๊ะโอ้แปลว่าพ่องคือน่าจะหยาบนะมีแฟน ยังเหรอไอ้เหี้ยพิมพ์ช้าขอโทษทีครับดูดิครับว่ามันจะมันจะตอบว่าอะไรนะครับท่านผู้ชมครับแหมโปรแกรมนี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับใครที่อยากคุยนะ <laughs> มีแฟนยังเหรอดูดิว่าเขาจะมีแฟนไหม ไม่มีแฟนเรามาเป็นแฟนกันไหม <laughs> กูกูผู้ชาย กูผู้ชายแฟบ <laughs> เป็นแฟนพ่อกูผู้ชายเฮีย กูผู้ชายดูดิครับว่ามันจะตอบว่าอะไรเนี่ย เพเพฮะเพอะไรอะไรอะไรคือเพแหละ อะไรคือเพช่วยอธิบายมาหน่อยว่าเพคืออะไรเรางงคำว่าเพกับนายมากเลยนะฮะพิมพ์มาหน่อยครัช อ้าว